ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เอส เอ Auto Review ช่องที่นำเสนอรีวิวรถยนต์อย่างละเอียดในทุกรายละเอียด ทั้งสเปคฟีเจอร์และประสบการณ์การใช้งานจริงเพื่อให้คุณตัดสินใจเลือกซื้อรถได้อย่างมั่นใจและตรงความต้องการที่สุด วันนี้เราจะพาคุณไปทำความรู้จักกับ Toyota Hilux รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รถกระบะยอดนิยมที่มาพร้อมความแข็งแกร่งและทันสมัยมากยิ่งขึ้น เหมาะสำหรับทั้งการใช้งานในชีวิตประจำวันและการบรรทุกงานหนัก Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ได้รับการปรับโฉมใหม่ให้ดูดุดันและมีความพรีเมียมมากขึ้น ดีไซน์ด้านหน้ามาพร้อมกระจังหน้าแบบใหม่ ไฟหน้าเลดทรงคมชัดพร้อมระบบปรับระดับอัตโนมัติ เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ในเวลากลางคืน กันชนหน้าและด้านข้างถูกออกแบบให้มีความบึกบึน เสริมด้วยซุ้มล้อขนาดใหญ่ที่ทำให้ตัวรถดูพร้อมลุยในทุกสภาพถนน ด้านท้ายของรถยังคงไว้ซึ่งความแข็งแกร่ง พร้อมไฟท้ายเลดที่โดดเด่น ภายในห้องโดยสารของ Hilux สองพันยี่สิบห้า มีการอัปเกรดวัสดุให้ดูพรีเมียมมากขึ้น เบาะนั่งหุ้มด้วยหนังคุณภาพสูงพร้อมระบบปรับไฟฟ้าในบางรุ่น ภายในตกแต่งด้วยลายไม้หรือวัสดุเมทัลลิกขึ้นอยู่กับรุ่นย่อย ระบบความบันเทิงติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto มีระบบเสียงแบบรอบทิศทางที่ให้ประสบการณ์การฟังเพลงที่เต็มอิ่ม สำหรับระบบขับเคลื่อน Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ยังคงใช้เครื่องยนต์ดีเซลขนาด สองจุดสี่ ลิตร และ สองจุดแปด ลิตร ที่ได้รับการปรับปรุงให้มีแรงบิดดีขึ้นและประหยัดน้ำมันมากขึ้น เครื่องยนต์ สองจุดแปด ลิตร ให้กำลังสูงสุดประมาณ สองร้อยสี่ แรงม้าพร้อมแรงบิดที่มากถึง ห้าร้อย นิวตันเมตร ซึ่งเพียงพอต่อการบรรทุกของหนักหรือขับขี่ในภูมิประเทศที่ท้าทาย รุ่นเกียร์อัตโนมัติ หก สปีดมอบความนุ่มนวลและแม่นยำในการเปลี่ยนเกียร์ ระบบกันสะเทือนได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อเพิ่มความสบายในการขับขี่และการยึดเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้น โดยเฉพาะในรุ่นขับเคลื่อนสี่ล้อ มีระบบบล็อกเฟืองท้ายไฟฟ้าที่ช่วยให้การขับลุยในพื้นที่โหดๆทำได้ง่ายและมั่นใจมากยิ่งขึ้น ระบบเบรกเป็นแบบดิสเบรกด้านหน้าและดรัมเบรกด้านหลัง พร้อมระบบช่วยเบรก เอ บี เอส อี บี ดี บี เอ และระบบควบคุมการทรงตัว วี เอส ซี ที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยขณะขับขี่ ในด้านของความปลอดภัย Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense ซึ่งรวมถึงระบบเตือนการชนด้านหน้าและช่วยเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนเมื่อออกนอกเลนพร้อมพวงมาลัยช่วยประคอง ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบตรวจจับรถในจุดอับสายตาและกล้องมองภาพรอบคันที่ทำให้การถอยจอดหรือขับผ่านพื้นที่แคบเป็นเรื่องง่ายดาย อีกหนึ่งไฮไลท์ของ Hilux สองพันยี่สิบห้า คือรุ่น จี อาร์ Sport ที่ถูกออกแบบมาเพื่อเน้นสมรรถนะในการขับขี่และรูปลักษณ์ที่สปอร์ตยิ่งขึ้น ทั้งการติดตั้งโช้คอัพพิเศษล้ออัลลอยขนาดใหญ่และดีไซน์ตกแต่งพิเศษรอบคันทำให้ตัวรถมีความโดดเด่นไม่เหมือนใคร สำหรับใครที่ชื่นชอบการขับรถกระบะในสไตล์เร้าใจ Hilux จี อาร์ Sport จะตอบโจทย์ได้อย่างแน่นอน ในเรื่องขององค์การใช้งานจริง Toyota Hilux ยังคงเป็นหนึ่งในรถกระบะที่ได้รับความนิยมสูงในประเทศไทย ด้วยความทนทานบำรุงรักษาง่ายอะไหล่หาง่ายและค่าบำรุงรักษาไม่แพงอีกทั้งยังมีศูนย์บริการกระจายอยู่ทั่วประเทศ จึงทำให้ผู้ใช้งานมั่นใจได้ในระยะยาว หากคุณกำลังมองหารถกระบะที่ใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นการขนของการเดินทางไกล หรือแม้แต่การใช้งานแบบออฟโรด Toyota Hilux สองพันยี่สิบห้า ถือว่าเป็นตัวเลือกที่คุ้มค่าและน่าลงทุน ด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยความปลอดภัยระดับสูง และสมรรถนะที่ยอดเยี่ยมทำให้ Hilux ยังคงเป็นรถกระบะอันดับต้นๆของตลาดที่ได้รับการยอมรับมาโดยตลอด ถ้าคุณชอบรีวิวแบบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามช่อง S A Auto Review เพื่อไม่พลาดข้อมูลรถยนต์รุ่นใหม่ๆ และการรีวิวเจาะลึกแบบครบทุกมุมมอง ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า